สมาร์ทน้องอาร์ตทานเพชรสกุลเพชร รับบทร้อยโทสุริยัน เหตุการณ์นั้นจะเป็นเช่นไรจากในท้องเรื่องคำสาปเสือ สนุกสนานกันอย่างแน่นอนครับ
โศกหมดสุขมันเขียนไปทุกทุกสิ่ง ผูกมา ตันยง มันคงรักยิ่ง แต่ถูก ทวงติง ต่อ กัน เป็นคำสั่ง ไม่นาน กษัตริย์ มี พระบัญญัติ อาญา ทานมีไว้ ห้ามใคร มา นี่มันศีล ศรัทธา ต่อท่าน ไอเรื่องแต่งงาน ก็คงจะงด เพราะว่า ผิดกฎ ราชการ
เรื่องแต่งงานก็ควรจะงด เพราะกลัวผิดกฎราชการ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ข้าพเจ้านั้นร้อยโทสุริยัน บัดนี้มีคู่มั่นแล้วให้นามว่าเจ้าตันหยงแต่เนื่องจากว่าเป็นคำสั่งของ นางกษัตริย์แห่งแผ่นดินข้าขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ขอบคุณ สวยแล้วแม่ มาครับ นะครับ <laughs> พึ่งลูก ขอบคุณคุณแม่นะครับจาก ทะเลสอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ติดกฎราชการจึงได้แค่มั่นหมายไม่ได้แต่งงานวันนี้ นัดกับเธอไว้จะปลอบขวัญและปลอบใจเธอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปหาตันหยงก่อนจะดีกว่า
รีบมุ่งหน้าไปหา คู่มั่นนั่นก็คือตันหยงการ นางเอกปริญญาตรีนางเอกผิวขาวในตาคมน้องส้มเกศินีสกุลเพชร เดี๋ยวสักครู่พบกับน้องกรรัชชานนท์สกุลเพชร พระเอกคัมภีร์สกุลเพชร
ชมธรรมชาติอากาศเช้า แม่ลมจะหนาวไปสักนิด แต่ แม่ พระพายไม่มีพิษ ยังทำให้ จิต แจ่มจ้า ว่าโลกมนุษย์ นี้มันไม่แน่ มักผันแปร เปลี่ยนไป หาความแน่นอน กันที่ไหน มาหลอกเราให้ ครวญหา คงหมดความหมาย เขาแกล้งมัน คงไม่มีวัน วิวา
นั่งรอคู่มั่นนั่นคือร้อยโท สุริยันก็มาถึง
ตันหยง
พี่สุริยัน
ทำไมใบหน้าใบตาเจ้าเศร้าหมองแบบนี้จะเป็นอะไรเหรอ
จะไม่ให้ตันหยงคนนี้เศร้าหมองได้เช่นไร เราทั้งสองคนมั่นหมายกันเป็นเวลานานแล้วตันหยงเองก็เป็นหญิงหากว่าจะถามพี่เกี่ยวกับการแต่งงานมันก็คงจะไม่เหมาะแต่ก็แปลกใจนะพี่มั่นหมายตันหยงไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยที่จะกล่าวหาถึงคำการวิวาเลย รักตันหยงชอบตันหยงจริงหรือเปล่าหรือว่าแกล้งมั่นเพื่อกันคนอื่นไว้หากไม่รักตันหยงแล้วก็ถอนมั่นไปเลยสิ
โอ้ตันหยงโอ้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  แม่มึ มึงแม่มึงทำไมเล่าเจ้าแง่แสงงอนไปได้
แหม จะไม่ให้งอนได้ยังไง ถามพี่ครั้งคราใดดูสีหน้าพี่สุริยันก็หนักอกหนักใจมีอะไรก็บอกตรงๆกับตันหยงได้นะ
คืออย่างนี้นะตันหยง ที่พี่นั้นมั่นหมายเข้าไว้อย่างเดียวแล้วยังไม่สู่ขอหรือว่ายังไม่แต่งงานนั้นเป็นเพราะว่าตอนนี้ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ของพี่ร้อยโทสุริยันนั้นมันยังเล็กน้อยพี่กลัวว่าถ้าหากว่าแต่งเจ้าแล้วพี่จะดูแลเจ้าได้ไม่ดีแต่ถ้ามาดแม้นภายภาคหน้าบุญพาวาสนาส่งด้วยพี่มียศถาบรรดาศักดิ์มากมายกว่านี้พี่นั้นจะรีบแต่งงานกับเจ้าโดยทันที
แหม ถ้าบอกซะตั้งแต่ทีแรกตันหยงคนนี้ก็คงจะไม่คิดมากไม่เป็นไรหรอกจ้ะตอนนี้ตันหยงเข้าใจพี่แล้ว
ถ้ามาแม้ว่าเจ้าเข้าใจแล้วก็เอาอย่างนี้นะตันหยงเดี๋ยววันนี้ พี่จะชดเชยเลยในสิ่งที่พี่ขาดหายไป
จะชดเชยยังไงล่ะไหนบอกตันหยงสิ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเที่ยวงานย่าโมคืนสุดท้าย
จริงๆอะเหรอ
ไปดูลิเกก้องภพสกุลเพชร
โอ้โห เขาว่าพระเอกอะมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยจริงหรือเปล่า
โดยเฉพาะพระเอกอาร์ตพานเพชรเนี่ยหล่อมากเขาบอก
จริงไหมคะ
หล่อจริงไหม ถ้าหล่อขอเสียงหน่อย
โอ้โห สงสัยจะจริงแล้วอยากเห็นหน้าพาไปดูหน่อยสิ
เดี๋ยวพี่พาไป
อ้าวเอ๊ะนะครับ เชิญ พบแล้วเสียงปรบมือ ดังๆต้อนรับกับชั่วโมงหาชั่วโมงที่หนึ่ง ที่สอง ชุดสีเหลือง ไก่ดำนิสัยดีตามมาด้วย ลูกกบสกุลเพชรสิมานคร
เอาไปไหน
ออกมาแล้วฮะชุดเพชรสีม่วง
ไอ้ห่าเอ้ยแจ็คกี้นี่ออกมาส่งลูกครับ